30 นะคะมาจนถึงชั้นที่ 1 สุดยอดมากขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ วันนี้เนี่ยทั้งสองคนเมื่อกี้เราได้ฟังสาระความรู้ไปแล้วแต่ก็ไม่ใช่ว่าหลังจากนี้จะไม่มีสาระนะก็มีสาระเล็กน้อย
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะเราจะมีเกมสนุกๆนะคะมาให้เขาสองคนเล่น
ได้เลยครับชอบมากเลยครับเกม
หรอ
ชอบเลย
ฝึกฝึกฝึกเพราะว่าฝึกกรามไว้ก่อนฝึกกรามฝึกฟันเพราะว่าเดี๋ยวคุณสองคนอาจจะต้องกัดกัน
อ่า
เอาไว้ก่อน
เกมกัดกันเหรอครับ
เกมต่อไปเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันกำจัดยุง
ได้ครับ
ซึ่งเดี๋ยวทั้งสองคนนี้จะต้องทำการปิดผ้าปิดตา
ครับผม
และเดี๋ยวเราจะทีมงานเนี่ยจะเอาสติกเกอร์น้องยุงเนี่ยมาแปะ ตามร่างกายของคุณทั้งสองคน No No ทีนี้ทั้งสองคนจะต้องหันหน้าเข้าหากันอ่ะหันหน้าเข้าหากันก่อน ใจตรงกันเป๊ะ และจากนั้นนะคะ คุณจะต้องทำการดึงยุงทั้งที่ตาคุณปิดอยู่นะ ของฝั่งตรงข้ามออก
อ่า
ถ้าใครดึงยุงออกเยอะกว่า คนนั้นชนะ
อ่า
ซึ่งคุณจะเล่นตัวก็ได้นะ แต่ละคนคุณจะเล่นตัวก็ได้
อ๋อ
อ่ะ
โอเค
พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
อ่ะให้เดี๋ยวขอซับเหงื่อก่อนได้เลย ซึ่งเกมนี้นะคะ ใครที่สามารถอุ๊ยยุงตัวใหญ่อยู่นะเธอ นี่เลยนะคะ ใครที่สามารถเหลือยุงไว้น้อยสำหรับฝั่งตรงข้ามได้ ก็จะเป็นผู้ชนะ เขายังมองเห็นไง เขายังมองเห็นนะ เชื่อว่าบุ๊กก็อยากจะเช็ดให้ด้วยเหมือนกันแต่มองไม่เห็นแล้วนะคะ ปิดตาไปแล้ว โอเค จะบอกว่ายุงเนี่ยมีตั้งแต่ทั้งส่วนบนและส่วนล่างเลยนะคะ โอเค ดังนั้นบอกไว้ก่อนว่า ใช่ ได้ไหม โอเคนะ ยุงบินไปแล้วค่ะ ยุงบินหนีค่ะ โอเค ใช่ ยุงบินค่ะ ยุงบิน โอเค อ่ะ จากนั้นสองคนหันหน้าเข้าหากันค่ะอ่ะจับมือกัน ฮัลโหล ฉันรู้ เธอรู้หรือเปล่า จับมือสิ เอามือให้เขาจับหน่อย ขอมือให้เขาจับหน่อย โอเค จับมือไว้ก่อน อย่าเพิ่งหนีไปไหน ตบไม่ได้อย่านะ อย่าทำร้ายร่างกายกัน มา พร้อมทีนี้ เดี๋ยวแพรจะนับ 3 2 1 จากนั้นให้คุณทำการดึงยุงด้วยประสาทสัมผัสแห่งความรักที่คุณมีออกจากตัวเขา 3 2 1 ไป ดึงออกให้หมด ดึงออกไป ดึงออกไป มีทั้ง โอ้ มีทั้งส่วนบนและส่วนล่าง อยู่ไม่ได้ ยังไม่หมด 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 ยังไม่หม 5 4อย่าล้วง3 2 1หมดเวลา อ่ะเปิดตา แน่ใจนะว่าจับยุง ดิฉันกลัวยืนหลังขวดไบกอนเลยเนี่ย
มันอะ
ได้กี่ตัวเนี่ย ได้น้อยมากใช่ไหม
เฮ้ยบุ๊กหมดเลยนะเนี่ย
ฮะ
ผมรูดหมดทั้งตัวเลยเมื่อกี้
ไม่ได้กะหาสติ๊กเกอร์เลย
ใช้หน้าที่ในทางที่ชอบนะเนี่ย ผมเป็นลูกมีพ่อมีแม่นะคุณ
มาขอแม่ให้แล้ว
โอเคค่ะ วันนี้เราต้องขอขอบคุณทุกคนที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันพิธีฉลองมงคลสมรส
อะไรนะ
ของทั้งสองท่าน ซึ่ง ทั้งสองท่านก็ได้ผ่านพิธีหมั้นในช่วงเช้าไปแล้วอ๋อ
ไม่ใช่
ยังเนาะโอเคอ่ะดูซิพี่ฟอสเนี่ยมีเหลือไหม
ไม่เหลือเลย
ไม่มีเลย
ข้างในอ่ะข้างในมีหรือเปล่าเขาอาจจะแปะไว้ข้างในหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
โดนรูดหมดแล้ว
แล้ว ของบุ๊กเหลือไหม
เหลือตัวหนึ่งตัวหนึ่งวะ
อันนี้
นี่
อันนึงข้างหลัง
สอง
มีไหมครับ
มีสองตัวข้างหลังไม่มีแล้ว
ตัวสอง
ข้างหลังเขารูดคุณไปหมดแล้ว
ตัวนึงไปไหน
มีไง
อ๋อ
งำงำเรียบร้อยดังนั้นแสดงว่า
บุ๊กชนะ
บุ๊กชนะค่ะ บุ๊กอยากให้ฟอสทำอะไร
เต้นเบื่อแล้ว
เอาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาแบบเหนือความคาดหมาย
เหนือความคาดหมาย
ฮะ
อะไรนะครับช่วยคิดหน่อยสิเอาพอทำอะไรดีนานๆทีเราจะมีโอกาส ฮะ
เอาอะไร
จิ้มแก้ม จุ่มแก้มอาฟอสจุ่มแก้ม
ให้ฟอสจุ่มแก้ม
ฮะ จุ่มแก้มสองไม่เอา เอาใหม่ให้ทำอะไรดีอ่ะฟอสทำท่าน่ารักไหม
น่ารักเหรอ
อะไรนะครับ
ไม่เอา
ทำอะไรดีครับ
คุณผ่าความคิดเขานะเมื่อกี้เขาแนะนำแล้วไง
จุ่มแก้มกัน
จุ่มแก้มเหรอ
จุ่มแก้มก็คือ
เนี่ยมาร์กอะนะ
เขาเรียกว่าแลกรองพื้น
แลกรองพื้น
เอาแก้มชนกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
แล้วใครโดนทำโทษกันแน่เลย
นั่นน่ะสิ
โดนทำโทษทั้งคู่เลย
เอาฟอสทำท่าน่ารักแล้วกันฟอสทำ
ท่าอ๋อ
ทำท่าที่ทำให้บุ๊กพอ
เอาไม่พอใจอีก
ก่อนค่ะ
ฉันไม่ให้เราทำโทษนะ เอาฟอสทำท่าน่ารัก
spoil ไหม spoil เขาไหมหรือว่าไงหรือแล้วแต่คุณ
ไม่
ต้องทำให้บุ๊กพอใจ ยังไงก็ได้ให้บุ๊กพอใจและทำให้บุ๊กยิ้มได้
อ่า
เออ
ถ้าบุ๊กเห็นแล้วบุ๊กยิ้มเลย
หมา
หูหมาเหรอ
ถูสติ๊กถูสติ๊ก
หมูสติ๊ก
หมูสติ๊ก
ติช
ติ๊กโอเค
อะไรนะหนึ่งอ่ะโอเคคุณ ดูซิว่าคุณจะยิ้มได้ไหมหนึ่งสองสาม
ทำหน้าตรงกับกล้องด้วย
ชอบ
ได้ไหมครับได้ไหม
ได้
ไม่พอใจนะ
แห้งเลยเห็นไหม
ไม่แต่หัวเราะไงแต่คนเรา
ได้น่ารักแล้วน่ารักแล้ว
ให้เขาชมกันเองพอแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมีเกมอื่นอีกใจเย็นๆเรายังไม่ได้ลาเวทีนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะมีการจับผู้โชคดีมาร่วมสนุกกันเพราะว่าตอนแรกอ่ะแพนบอกเขาไปแล้วว่าพวกคุณคะพวกคุณต้อง educate ความรู้กันไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะต้องขึ้นมาช่วยเขาตอบคำถามนะคะดังนั้น